อ่ะ สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MuayHub วันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์ศึก ONE ลุมพินี 116 หลังจากพักเบรกไปหนึ่งอาทิตย์ ตอนนี้ศึกมวยระดับโลกกลับมาให้เราได้ลุ้นได้เชียร์กันอีกครั้ง ONE ลุมพินี 116 ครั้งนี้จะมีทั้งมวยไทย คิกบ็อกซิ่ง และ MMA ให้ได้ลุ้นกันหลายสไตล์ มาเริ่มกันที่คู่แรก เพชรทนง เพชรเฟอร์กัสปะทะกับยูกิโยซะ คู่นี้ชกในกติกาคิกบ็อกซิ่ง เพชรทนง ชื่อนี้คุ้นหูกันดี นักชกระดับตำนานของวงการคิกบ็อกซิ่งไทย เบสิกแนม เทคนิคการออกหมัด การใช้เท้า คือระดับปรมาจารย์ แต่สิ่งที่น่ากังวลคือ เพชรทนงห่างหายจากเวทีไปนานพอสมควร ต้องดูว่าสภาพร่างกายจะเป็นอย่างไร ส่วนยูกิ เราเพิ่งได้เห็นฟอร์มการชกของเขาไฟต์ก่อนหน้านี้ เตะขาได้หนักหน่วง รุนแรง ร่างกายอึดถึกทน โดนเข้าไปทีมีสิทธิ์ยางแตก คู่นี้ขอให้เพชรทนง เพราะยังเชื่อมั่นในประสบการณ์และเบสิกที่เหนือชั้นของเขา แต่ยูกิก็ค่อนข้างอันตราย เตะขาแรงต้องระวังให้ดี มาต่อกันที่เพชรหนึ่งไอแซคโมฮัมเหม็ดเจอกับอารุยุกิ ทานิสุ เพชรหนึ่งไอแซคโมฮัมเหม็ดนักชกหนุ่มชาวฝรั่งเศสแอลจีเรีย ฟอร์มกำลังร้อนแรง อาวุธครบเครื่อง หมัดศอกเข่าออกได้หนักหน่วงรุนแรง อารุสุกิ หนุ่มญี่ปุ่นผู้น่าจับตามอง สไตล์การต่อสู้คล่องแคล่วว่องไว มีเทคนิคการออกหมัดชุด จังหวะต่อยโดนเมื่อไหร่ มีสิทธิ์นับน็อก คู่นี้ให้อารุยุกิมีภาษีดีกว่านิดหน่อย มองว่าเพชรหนึ่งเน้นการชกแบบบู๊เกินไป การป้องกันตัวอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ โดนอาวุธเข้าไปอาจจะหมดแรงได้ คู่ถัดมาซูเปอร์บอลทีเด็ด 99 เจอกับอิบราฮิม อับดุลเมซิดอฟ ซูเปอร์บอลนักชกไทย ฝีมือต้องพูดถึงหมัดหนักแข็งแรง แต่อาจจะต้องกังวลเรื่องผลงานช่วงนี้ที่ยังไม่ดีเท่าไหร่ อิบราฮิม รัสเซีย นักสู้หมัดหนัก ออกอาวุธได้หนักหน่วงรุนแรง ถ้าโดนเข้าไปมีสิทธิ์หลับ คู่นี้ขอวัดใจอิบราฮิม สไตล์มวยคล้ายกัน อาจจะแลกหมัดกันสนุก เชื่อว่าอิบราฮิมดูดีกว่าในหลาย ๆ ด้าน มาถึงคู่พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี เจอกับแอนตาคาเซม พันฤทธิ์นักชกไทย ช่วงนี้กลับมาคว้าชัยชนะได้ แต่ก็ต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่สูงยาวกว่า ต้องมีแผนการชกที่ชัดเจน แอนตาคาเซม นักสู้จากฝรั่งเศสเบลารุส รูปร่างดีกว่า สไตล์การต่อสู้เน้นหมัด คู่นี้แอนตาคาเซมน่าจะเข้าวิน ได้เปรียบทั้งความสูงและช่วงชก มาถึงคู่เอกอาดัมพบกับเพชร3เป็นการพบกันอีกครั้ง หลังจากเคยพบกันไปแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นอาดัมชนะคะแนนไปอย่างสุดมัน และเป็นคู่ที่แลกอาวุธกันดุเดือดเลือดพล่าน อาดัมมวยฝีมือมีความหลากหลาย ฟุตเวิร์กดีเยี่ยม ส่วนเพชรสามมวยบู๊ความห้าวหาญพร้อมแลกหมัด คู่นี้สูสีขึ้นอยู่กับแผนการชก ใครจะมาแบบไหน ใครพลาดก่อน อาจจะเสียท่าได้ง่ายๆ และนี่คือการวิเคราะห์ศึก ONE ลุมพินี 116 ในมุมมองของเรา ชอบคู่ไหนเชียร์ใคร คอมเมนต์บอกกันได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องมวยฮับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ